ก็ช่วยตัวเองนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับก็ หลายคนน่าจะเห็นไปแล้วครับกับกระบะ Mazda รุ่นใหม่ที่ไปเปิดในออสเตรเลีย และวันนี้ครับเราได้มาสัมผัสเจ้า Mazda BT-50 ใหม่นะครับตัวเป็นๆ หลายคนคิดว่ามันเป็นร่างทรง Isuzu มันเป็นอย่างนั้นไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับ หน้าตา Mazda BT-50 ใหม่ เห็นตัวเป็นๆผมบอกเลยว่าโคตรหล่อครับ จริงๆแล้วหน้าตานี้เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันดีกับเส้นสายของโคโดดีไซน์เนาะกระจังหน้าทรงนี้ขนาดใหญ่คล้ายๆ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้เลยนะครับ ก็คือ ไฟหน้านะครับ เป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะมี Daytime Running Light อยู่ในโคมด้วย แต่ในเนี้ยก็จะมีแต่ไฟหน้าอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าไฟเลี้ยวเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟตัดหมอกอะไรแบบนี้ก็ลงมาข้างล่างหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นการแยกชิ้นงานออกแบบที่ Mazda นิยมนะครับ นอกจากกระจังหน้าและไฟหน้านะครับ ฝากระโปรงก็ถูกออกแบบให้สูงขึ้นนะครับทำให้รถเนี่ยดูมีความทรงพลังมากขึ้น ดูปราดเปรียวมากขึ้นด้วยในทางเดียวกันนะครับ เส้นสายจากด้านหน้าทั้งหมดนั้นก็ส่งถึงด้านข้างนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าดูดุดันดูทรงพลังมากขึ้นนั่นเองนะครับ ล้ออลลอยครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ให้ยาง Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ สอง นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอช ที เนี่ยมันเป็นยาง Highway Terrain เนาะ แต่ถ้ากระบะลุยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นยาง All Terrain นะครับ ซึ่ง Mazda ไม่ได้มีให้เลยในสักรุ่นเดียวนะครับ ทางด้านข้างครับก็มีเส้นสายนะครับจากด้านหน้านะครับลากยาวช่วงช่วงไหล่เนี่ยไปถึงด้านท้ายเลยนะครับ มีบันไดมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับก็จะมี roof rail นะครับเอาไว้ให้ติดตั้ง rack สัมภาระนะครับ ถ้าคุณจำเป็นจะต้อง turn ของไว้บนหลังคานั่นเองนะครับ ด้านข้างรวมๆเนี่ยบอกเลยว่าดูแล้วบึกบึนมากกว่าเดิมนะถือว่าดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าเส้นสายงานออกแบบเนี่ยรวมๆเนี่ยคือเป็นเส้นของความหรูหรามากขึ้นนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะเป็นไฟทรงกลมโดนัทละกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมแอบดูรวมๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับไฟท้ายอีซูซุรุ่นเดิมเนาะก็ไม่แปลกครับ ในโคมเนี่ยก็ไม่ได้ให้ไฟ แอล อี ดี นะ ก็จะเป็นไฟฮาโลเจนปกตินะครับ ซึ่งให้ไฟแบบนี้มาเนี่ยเวลาการดูแลรักษาเนี่ยชนแตกมาหรือหลอดเสียเปลี่ยนเนี่ยมันง่ายกว่านะครับ กระบะท้ายนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ตา Mazda ก็ เปิดปุ๊บ เฮ้ยฝาท้ายค่อนข้างเบานะ ผมบอกเลยนะครับ ซึ่งฝาท้ายที่เบาเนี่ยทำให้การใช้งานง่ายนะครับ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ แต่ข้อสังเกตหนึ่งที่ผมสังเกตเมื่อกี้นะครับ ก็คือเปิดปุ๊บมันไม่มีตัวช่วยผ่อนแรงเนี่ยคือเปิดปุ๊บมันพอจะร่วงเลยเนี่ยนะ เนี่ยก็ การใช้งานอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เปิดฝาท้ายมาสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลย แล้วก็ผมบอกว่าอาจจะลำบากสำหรับสายพาณิชย์ก็คือไม่มีห่วงนะครับ ซึ่งจริงแล้วผมคิดว่าเจ้ารูพวกนี้หนึ่งสองเนี่ย หนึ่งสองตรงนี้น่าจะเป็นรูสำหรับใส่ห่วงยึดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีเนี่ยการที่เราใส่ liner เนี่ยห่วงจุดยึดอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายครับก็มาพร้อมกับรถเลยนะครับ ตัวกันชนท้ายเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยดูมันเปราะๆนิดนึงนะครับ เป็นพลาสติก แต่ว่าก็ลองเหยียบดู ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ จริงๆแล้วกันชนอ่ะดูค่อนข้างสวยเพราะว่ามีสีขาวนะครับ เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นเส้นเป็นเป็นรายละเอียดที่เพิ่มเข้ามาเรียกว่ารับกับตัวรถละกันนะครับ เอาละครับภายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้ที่ให้ดูเนี่ยเป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ ภายในก็บอกเลยว่ามันเป็นสีน้ำตาลนะครับ ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับสำหรับเบาะด้านคนขับนะครับ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ แต่คนนั่งก็ช่วยตัวเองนะครับ ปรับมือนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งดูละกันนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ยผมบอกเลยว่าสิ่งที่ดีคือเบาะเนี่ยนั่งค่อนข้างสบายนะครับ ปีกเบาะเนี่ยยาวมาถึงไหล่ผมเลยนะ กว้างมากเห็นไหมคือผมเป็นคนไหล่กว้างอยู่แล้วก็ เรียกว่าสบายมากนะครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ยืดหดปึ๊บปึ๊บขึ้นลงนะจ๊ะ ทำได้สบายมากครับ ที่ผมสังเกตในห้องโดยสารเนี่ยคือรวมๆเนี่ยแต่งเป็นสีน้ำตาล ดูหรูดูเรียบหรูดูดีแต่ไม่เลอะเทอะ อันนี้ยกมือให้ Mazda เลยครับว่าเยี่ยมมากนะครับ ในส่วนของอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ทำไมมันยังดูเหมือนพี่น้องก็คือคันเกียร์นะครับ ก็คือหัวเกียร์เนี่ยหัวเกียร์แบบนี้ใช่เลยนะครับ เหมือน Isuzu D-max เลย <laughs> ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ หน้าจอตอนนี้เขาไม่ได้เปิดให้เราใช้งานนะครับ แต่ปุ่มแอร์เนี่ยเรียงแบบนี้นะครับ ดูสวยงามดีแล้วก็ใช้งานง่ายครับ เป็นการกดสวิตช์ลง จริงๆ งานออกแบบเนี่ยเขาเรียกว่า piano key นะครับ ถ้ามองในห้องโดยสารรวมๆของ Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ไม่มีกระบะรุ่นไหนทำแบบนี้มาก่อนนะครับ ในภาพรวมก็ถือว่าทำได้ดีมากครับ หลายคนกังวลครับกับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล็กลงหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับ ก็จะมี นี่เลย ศาสดาช่วยจับขึ้นรถนะครับ ก็พอเรา เข้ามาปุ๊บเมื่อกี้ผมเซตที่นั่งทางด้านหน้าแบบที่ผมนั่งไว้เลยเนาะผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ด้านหลังก็ นั่งได้สบายมากครับ นี่เลยยังเหลืออีก ประมาณเกือบคืบนะครับ แล้วก็พื้นที่วางขาดีขึ้นนะครับ สังเกตผมสังเกตเนี่ยคือท่านั่งเนี่ยจะชันเข่าเล็กน้อยนะครับ มีการเอนหลังไปอีกนิดนึง นะครับ นี่คือท่านั่งปกตินะครับของ Mazda บี ที ห้าสิบ Double Cab นั่นเองนะครับ ตรงนี้มีช่องแอร์นะครับ เล็กๆมาให้นะครับนะครับ มีช่อง ยู เอส บี แบบ สอง แอมป์มาให้สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็น ที่หิ้วของรับได้ สี่ โลนั่นเอง ส่วนที่ลืมไม่ได้เลยครับ ที่เท้าแขนนั่นแน่ มีมาให้แล้วตั้งตรงด้วยนะครับ โอ้เอาละครับ แต่เดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปขับกันก็ ไปดูกันครับว่าสมรรถนะของมันเป็นยังไงครับ รถตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้ให้เราแล้วนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ขับสองยกสูงแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับ เอาละครับวันนี้ที่ได้มาขับนะครับคันแรกเนี่ยเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ขับ สอง ยกสูงนะครับผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าเจ้าเอ่อ Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ยสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือพวงมาลัยที่คมขึ้นกว่า Isuzu อย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้การตอบสนองของช่วงล่างเนี่ยก็จะแข็งแข็งหนึบๆนะครับหนึบกว่า D-Max ที่เราเคยไปสัมผัสมาอีกนะครับก็เข้าโค้งเนี่ยอย่างเมื่อกี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นสนามสั้นๆที่เป็นโค้งต่อเนื่องเนี่ยตรงเนี้ยผมลองเข้า หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ในบางโค้งก็สามารถขับได้สบายมากนะครับแต่แน่นอนครับว่าเมื่อคุณเข้าโค้งแรงๆเนี่ยก็จะมีเสียงยางอีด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 นิดนึง นะครับก็ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยก็โอเคนะครับในเรื่องของอัตราเร่งของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ก็ กำลังเครื่องแรงม้าแรงบิดเท่ากันแต่ผมรู้สึกว่า response ของเจ้าเครื่องตัวนี้ใน บี ที ห้าสิบ เนี่ยดีกว่านะครับอย่างตอนนี้เราลองทำขับความเร็วสูงเนาะตอนนี้เราใช้ความเร็วสักหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็น รถที่เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีแม้ว่าตัวรถเนี่ยก็จะมีเสียงลมเนี่ยเข้ามาบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของเจ้ารถกระบะสูงๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปขับอีกคันกันครับผม เอาละครับตอนนี้ก็ย้ายขึ้นมาขับตัว สามพัน นะครับก็จะต้องบอกเลยว่าตัว สามพัน กับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย สามพัน เนี่ยก็จะดีกว่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับซึ่งไอ้เจ้าการเก็บเสียงเนี่ยของ สามพัน เนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันดูเงียบกว่านะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยถ้าถามตรงๆก็คือ ช่วงล่างเนี่ยที่หนึบกว่านะครับแล้วก็แน่นมั่นใจกว่าเวลาคุณขับขี่นั่นเองนะครับส่วนพวงมาลัยก็ เหมือนเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ที่แน่นอนครับที่ดีกว่าก็คืออัตราเร่งแล้วเกียร์ของเจ้า สามพัน เนี่ยถ้าเทียบกับ D-Max อ่ะผมว่ามัน smooth กว่านะครับดังนั้น ถ้าพูดถึงแล้วใครชอบขาลุยตัวจริงก็คงต้องเลือก สามพัน แหละครับหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครยิ่งขับรถเร็วขับรถทางไกลบ่อยๆ สามพัน เลยครับน่าจะดีที่สุดหวดเรียบร้อยครับกับ Mazda บี ที ห้าสิบ เป็นกระบะที่ตอนนี้ถ้าพูดถึงแล้ว เทียบเทียบกับกระบะที่ขายในเมืองไทยเนี่ยเป็นกระบะที่มีความคมมากที่สุดนะครับในเรื่องของพวงมาลัยช่วงล่างที่ถือว่าดีที่สุดเลยนะครับอาการของมันเนี่ยจะออกประมาณหนึบแน่นนะครับอารมณ์แล้วขับขับแล้วเนี่ยอาจจะนึกถึงรถ เอส ยู วี มากกว่านะครับอย่างไรก็ดีครับถ้าเทียบกับ หนึ่งพันเก้าร้อย และ สามพัน เนี่ยผมบอกเลยว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยทำได้ดีมากครับเนื่องจากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมีการปรับหลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะครับอย่างเช่นพวงมาลัยเอ่ยช่วงล่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับถ้า หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยเชียร์หมดใจเลยว่า Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ยเจ๋งกว่าแน่นอนนะครับในส่วนของตัว สามพัน นะครับถ้าพูดถึงแล้วกำลังวังชาของเจ้าเนี่ยก็สบายๆแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับและให้แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับส่วนที่เปลี่ยนไปนะครับเทียบกับ Isuzu ก็คือการตอบสนองของเกียร์เนี่ย เจ้าเครื่อง สามพัน ใน Mazda เนี่ยดูแล้วจะตอบสนอง smooth มากกว่าจะรู้สึกไม่ตึงตังเท่านะครับการเปลี่ยนเกียร์เอยอะไรเอยเนี่ยจะดูดีกว่าแน่นอนครับแต่ในส่วนของช่วงล่าง กับพวงมาลัยเนี่ยก็ถ้าพูดถึงแล้วมีความคมมากกว่า มีความนั่งสบายมากกว่านั่นเองครับ นั่นคือจุดที่ดีของ Mazda เมื่อเปรียบเทียบกับ Isuzu D-max นั่นเองครับผม ดังนั้นสรุปโดยรวมง่ายๆก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ พวงมาลัยคมกว่า ช่วงล่างนั่งสบายกว่า นุ่มกว่า firm กว่า ขับมั่นใจกว่านะครับ นอกจากนี้ที่ผมสังเกตได้อีกข้อหนึ่งก็คือ ภายในห้องโดยสารเหมือนจะเงียบกว่านะครับ แต่นั่นก็คือต้องรอเวลาเราเอาไปพิสูจน์กันบนถนนว่ามันขับแล้วเป็นยังไงนั่นเองครับ เอาละครับ ทั้งหมดของ Mazda บี ที ห้าสิบ วันนี้เป็นสั้นๆละกันนะครับ รถคันนี้จะเปิดตัวในปีหน้าครับ โดยประมาณนะครับ แต่ช่วงเวลาไหนอะไรยังไงนั้น ก็ต้องติดตามให้ดีครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ กับ Mazda บี ที ห้าสิบ และงวดหน้าครับ เราจะมีรถอะไรมาให้คุณได้ดูกัน ติดตามได้ครับใน Ridebuster และอย่าลืมกด Subscribe กันนะครับผม